เจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมประชาธรร่วมกับทหารมณฑลทหารบกที่ 34 นำอาหารน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาหลังกว๊านพะเยาระบายน้ำที่เกินความจุทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน 168 หลังเป็นรอบที่ 2 ระดับน้ำสูงตั้งแต่ 50 ถึง 120 เซนติเมตรชาวบ้านบางส่วนไม่สามารถออกจากบ้านได้ ส่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเวียงป่าเป้าเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติน้ำที่ท่วมถนนสายเชียงรายเชียงใหม่รถทุกชนิดสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติแล้วเหลือเพียงบ้านในที่ลุ่มต่ำติดกับลำน้ำลาวที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ ขณะที่หน่วยงานต่างๆยังคงเข้าไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านห้วยทรายขาวอยู่ที่ตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าไปช่วยผู้ประสบภัยเหตุน้ำป่ามีทั้งเด็กสตรีคนชรารวมทั้งหมด 34 คนมาอาศัยที่ศูนย์อพยพชั่วคราวเพราะว่าตอนนี้บ้านในพื้นที่เสียหายถูกน้ำท่วมและชาวบ้านก็เกรงว่าจะเกิดน้ำป่าซ้ำอีกนะครับ